ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 นะครับ ซึ่งทาง LINE VOOM ก็ตอบกลับมาแบบนี้นะครับ ก็คือมีการชี้แจงการปฏิเสธการจ่ายและแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลการสร้างรายได้นะครับ ซึ่งก็มีเนื้อความดังนี้นะครับ จากกรณีที่ท่านได้ทำการเบิกจ่ายสำหรับโปรแกรมการสร้างรายได้นั้น เนื่องจากข้อมูลที่กรอกมายังไม่ถูกต้อง ทางเราจึงขออภัยในการปฏิเสธการทำจ่ายในรอบนี้ ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้ภายในวันที่ 5-12 ของแต่ละเดือน และสำหรับการกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง รบกวนใช้ไฟล์ที่แนบมาเพื่อประกอบการกรอกข้อมูลของท่านอย่างถี่ถ้วน ดังที่กล่าวมาท่านจะสามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องและทำการเบิกจ่ายได้อีกครั้งในรอบเดือนถัดไป โดยในการทำเบิกจ่ายท่านจะต้องแนบเอกสารบัตรประชาชน และหน้าบัญชีที่ชื่อตรงกับบัตรประชาชนทุกครั้ง อันนี้เขาเน้นย้ำมานะครับ แล้วเขาก็แนบไฟล์ PDF มานะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ วิธีการกรอกที่เขาแนะนำมานะครับ นี่นะครับ วิธีการกรอกที่แนะนำมาเดี๋ยวก็ลองซูมดูได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในรูปแบบของมือถือนะครับ ก็ให้เขาให้กรอกตามนี้นะครับ กรอกตามที่ได้เห็นตามนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนข้างล่างก็จะเป็นในหน้าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวก็ให้กรอกตามนี้นะครับผมจะซูมให้ดูนะครับนี่นะฮะให้กรอกตามนี้นะครับ ข้อมูลนี่นะครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์นี่ครับต่อไปผมก็จะรอนะครับ ก็จะรอรอบถัดไปก็คือที่จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้คือวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 สิงหาแต่ผมก็จะเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็แนบเอกสารไปให้ตรงกับที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็จะรอลุ้นในเดือนถัดไปนะครับ